มึงสะกดภาษาไทยให้ฟังสิ
เมื่อก่อนโยเสียค่าอะไรนะ
สะกดภาษาไทยให้ฟัง
เอ้าคู่เจรู้มันอ่ะ
เหมือนเป็นเพราะว่าดานโยเองก็จริงๆในรุ่นนั้นก็มีเด็กๆหลายคนที่ชอบดานโยนะอะอย่างผมเนี่ยทำข่าวเนี่ยผมก็ชอบเขาตอนเขาเล่นนะเพราะว่าเขาเล่นดี
ตอนนี้ไม่ชอบแล้วกลัวไม่ได้เล่น
ไม่ได้ดูไง เอาวันหลังต้องชวนมาเตะบอลนะอ่านะครับเมื่อกี้อัปเดตชีวิตดักโนไปเยอะแล้วมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าหลายคนน่ะชอบพูดถึงกันเยอะในสมัยหนึ่งโดยเฉพาะสมัยดักโนเล่นไปสมัยแรกๆที่มีนักเตะต่างชาติเนี่ยเข้ามาเล่น เคยไหมมีใครมาทาบทามดานโยไหม ให้มาเล่นทีมชาติไทยอันขวาเนี่ย
เอออันนี้ก่อนเอออันนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้ซาดิโอมาเน่
ไม่ใช่
เหมือนด้วยเหมือน
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์แล้วเหมือนด้วย
แม่ยืนไปเรื่อยให้เราเนี่ย โอ้วันนี้มา
มึงจะไปทักมันทำไมมึงต้องทักกูสิก็ทักผู้ชม
เอาละ อ้าวละอ้าวสวัสดีครับ
ไอ้ชิบหาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Up to Go Channel นะฮะวันนี้
ครับผม
ช่วงใหม่ของรายการเราครับ Up to Go ทัวร์ลงนะฮะอยู่กับต้องและเติ้ลเหมือนเดิม
อุ้ยลง ครับผม
ไอผมก็นึกว่าเปิดตัวอยู่ฝรั่งส่งฝรั่งเศสมีรูปปงรูปปั้นอยู่ไหนฮะ
ไม่ใช่ อยู่เมืองทอง
เมืองทองมาทำอะไรอ่ะ
มาบ้านนักบอล
โอ้เห็นบอกว่าคนนี้ขาวตี๋
โห
หน้าตาดีเกาหลีจับ
ใช่
เป็นโค้ชในปัจจุบัน
แม่มึงนี่รู้ดีจริงๆเลยอ่ะมึงรู้ดีมากเลยอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหน
เมื่อกี้โทรคุยมันอยู่
เป็นยังไง
มันบอกว่ากูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
กูไม่รู้ว่าหลังไหนไอ้เหี้ย เอางี้รู้ว่าอยู่ตึกไหนละ
เออ อ่า
เดี๋ยวเราไปหามันดีกว่า
ไปเลยไหม
ไปดีกว่า
เดี๋ยวนานไปไปไป
ใช่โอเคครับไป
พากูไปด้วยไป
ไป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 
ไปไปไป
ไปต้องก็เดินมาถึงแล้วชิบหาย
ชั้นไหนวะเนี่ย
กูว่าชั้นเนี้ยแหละ
แต่สูงอยู่นะสูงอยู่
เฮ้ยกูว่าห้องนี้ห้องนี้
เออเฮ้ยโหมันใช่รูปมีรูปเด็กผู้หญิงใช่เหรอวะ
ไอ้ลูก ต้องเป็นลูก
ไหนเคาะดิ
ข้างในมีใครอยู่ไหม
ดูดิใครจะออกมา
ใครครับ คนที่เราคุยกันอยู่ว่าใคร เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหนึกว่าจะมีใครมาเปิดให้
อ้าววันนี้พามาเซอร์ไพรส์
ไม่เป็นเป็นเราเองครับเป็นเราเองครับ
อ๋อดานโยดานโย
อ๋อดานโยเอาขอ
เราเอง
ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดู
เข้าบ้านนะขอเข้าบ้าน
เข้าได้ครับ
บ้านดานโยหน่อยฮะ
เข้าบ้านนะ
เข้าได้ครับ
ทำคิดว่าเป็นบ้านตัวเอง นะ
ไหนวันนี้วันนี้สะอาดยังครับ
ตามสบายเลยนะ
เออ
ไหน
มา
ปกติเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
อ่าปกติเป็น
อ๋อ
สันดาน
มึงไปเลยไป
ตามมาดูดิ
เอามาแล้วนี่นี่โอ้โหเอ้ยมาบ้านดันโยแล้วตั้งทีเอออ่าวันนี้เป็นไงบ้างเอาถามวันนี้
เอามาเจอดานโยสวัสดีครับดานโยหนึ่งครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับผม
ก็ มากันตอน วันนี้เราอัดกันตอนบ่ายๆดานโย
ได้ปะ
ใช่
บอกภารกิจเขาเยอะต้องรีบมารีบไป
ใช่
ใช่
นะ
ก็ต้องเป็นแบบเนี้ยรีบมารีบไป
อ่า ใช่
มันวันนี้ไม่หา
เออเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวมันตอนนี้มันยังเก่งๆอยู่ชีวิตมันยังเก่งๆอยู่เออเอางี้เอานั่งก่อนดีกว่านั่งก่อนดีกว่าไหม
อ่าจะได้ไม่ไม่เจอ
ก่อนที่จะไปเดินสำรวจบ้านนันโยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไหมเออ
ก็
อ่ะ
วันนี้ มาอยู่กันที่บ้านดันโยเซียกา
ใช่ ใช่แล้ว
เอาจริงๆสรุปผมยังไม่รู้เลยนะ ว่าเมื่อก่อนเรียกดักโน่ ว่าทุกวันนี้ดันโย
อ่า
ถามกันตรงนี้เลยก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นชื่อของคุณเนี่ย ตกลงต้องเรียกว่าไงตามแบบตรงๆตามภาษาไอวอรี่โคสต์
ต้องเป็นดานโยเซียกา
ดันโยเซียกานะ
อ่าดานโยเซียกา
ถูกแล้วนะทุกวันนี้คือถูกแล้วนะ
อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก
เมื่อก่อน
อ่ะมึงสะกดภาษาไทยให้ฟังสิ
ดานโยเซียกาอะไรนะ
สะกดภาษาไทยให้ฟัง
เอ้ากูจะรู้มันอ่ะ เออมึง
มึงก็ถามไม่คิดนะโอ้โห
<laughs> นี่ไงมึงมั่วใช่ไหม
มึงก็ถามไม่คิด
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคือไงนะอ่ะสรุปจริงๆคือชื่อจริง
เออ
ดานโยเซียกา
ๆอ๋อ
ไม่ใช่ดักโน่นะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขียนข่าวกันเนี่ยเราเห็นเขา
อ่าไม่ใช่ดักโน
D A G N O ไง
ใช่ใช่
เรา
อ่า
ใช่
ว่าดักโน่ดักโน่เมื่อก่อนนี่เขาก็ไม่เถียงด้วยไง
อ่า
ใช่อันนี้เป็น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 บ่อยมากอะมีคนมาถามว่าเออเกณฑ์สุดท้ายเป็นดังโก้เป็นดานโยอะไร
อ่า
อ่า
เออสุดท้ายผมแบบอธิบายอธิบายก็แบบยังไม่จบอ่ะแล้วก็เออ
อ่า
ร้อนแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงอ๋อ
เรียกแบบไหนก็เรียกแบบนั้น
up to กูเลย
เป็นอย่างนี้แล้วแต่มึง
เออ
สรุปดานโยเซียก้า
ดัน
ใช่ดาน
เรียก
โยเซียก้า
โยเซียกาใช่ใช่
ให้ถูกนะฮะ
อ่า
อ่า
ก็มันก็ไม่มีอะไรเยอะเลยเนี่ยนะ
เออ
ปัญหามันเยอะเอางี้อ่ะ
มึงคุยไปก่อนเดี๋ยวกูหาสคริปต์ก่อนกูจำไม่ได้
ชีวิต เอาอยากพันเดียวมันมันก็มีหลายคนที่อยากถามแล้วว่า
อืม
มึงอะเข้ามาอยู่ในไทยได้ไง
ก็ตอนแรกผมผมอยู่ที่แอฟริกาเล่นบอลที่แอฟริกานะ
อ่า
เออเราก็แบบ
มึงเล่นปิงปองก็ได้กูก็ไม่ว่า
อะไรนะ แต่ตอนแรกเพื่อนผมอะเข้ามาเล่นในสโมสรเมืองทองก่อน
เออ อ่า
ตอนนั้นนะเมืองทองอยู่โอเคต้องบอกว่าตีสาม
อ่า ก็คือเขากำลังสร้างทีมใหม่
อ่า
ใช่กำลังสร้างทีมมาเขาอยู่ที่
อ๋ออยู่ที่สาม
เมื่อก่อนมันจะ
สาม
ที่
เป็นแบบ
ใช
สาม
ประมาณว่าหนองอะไรเมืองทองหนองจอกสักอย่างเนี่ยอ่า
่ เออล้นหยอกอะเออล้นหยอก
อ่า
หนองจอก
อะเออเราก็เพื่อนตามยังต้องขึ้นมาดีสอง
อ่า
อ่า
ดิวิชั่นสองเราก็เพื่อนอยากใหญ่ไปอยู่เตโล
อ่า
อ่า
อ๋อ
เราก็แบบเขาตอนนั้นอ่ะเขามี agent ที่เป็นโรเบิร์ตโรเบิร์ตโปรคิวเรอร์เออ
อ่า อ่า
อ่าโรเบิร์ตโปรคูเรอร์อ่า
ใช่โรเบิร์ตโปรคิวเรอร์บอกเขาว่าโอเคถ้าอยู่อยากไปเตโลก็ไปได้
อ๋อ
อ่า
แต่อยู่ต้องหาคนที่มาเต็นอยู่ก่อน
ก็เลยไป
คนเลยแบบเพื่อนคุยกับเรา
หาคนมา อืม
อ่า
เราก็โรเบิร์ตมาติดต่อเราอีกครั้งหนึงเราก็
อืม
อ่า
ดึงเราเข้ามา
เพื่อนนี่คือใครเหรออยากรู้
อืม
ไอ
เลย
เออ
อากาซู
อากาซู
ใช่ใช่อากาซู
อืม
โทรคุยภาษา ไอวอรี่โคสเลย
อ่าใช่ใช่ภาษาแอฟริกัน
เอ
แอฟริกันเลย
อ เออมันก็ก็ก็ดีเนาะมันอยู่ดีมันก็อยู่ดีเข้ามาอายุเท่าไหร่ตอนนั้นเข้ามา
ก็ดีใช่ก็เข้ามา ตอนนั้นเราก็แบบยี่สิบกว่านะยี่สิบเอ็ดยี่สิบกว่านี่แหละ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
อืม
มันก็ก็ก็ยังเด็กอยู่นะ
ก็เด็กอยู่เด็กอยู่
มาถึงตอนนั้นพูดภาษาไทยฝึกภาษาไทยเนี่ยยากไหม
ก็ยากนะก็มาถึงช่วงแรกๆเรื่องคุย
ที่มาแบบนี้
อืม
เรื่องกินข้าวเนี่ยผมเป็นสองอย่างที่แบบยากมาก
อืม อ่า
ยากยาก
อ่ะพูดถึงอาหารหน่อยพอ
อ่า
ดันโยพูดถึงอาหารเนี่ย อาหารแอฟริกันมันก็จะมีแบบเผ็ดแต่รสชาติจะไม่เหมือนไทยถูกไหม
ใช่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 
วันแรกๆมาเดือนแรกๆมาปรับตัวไงอะมันกินยากนะเพราะว่าอ่ะเหมือนเราไปอยู่ต่างประเทศไง
อืมอืม
ใช่
ดานโยนี่ต้องคิดแล้วคุณเซ็นสัญญามาดานโยต้องอยู่สองสามปีแน่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก่อนที่ปรับตัว but เราโชคดีตรงนั้นอ่ะเพื่อนอยู่ไง
อ่า
ๆเออ
อากาสู้ที่ดึงเรามาเขายังไม่ได้ใหญ่ไปเตโร
อ่า อ
เขาอืยู่กับเราเราก็สอนเราก่อน
ม
อ๋อ
ก่อนเขาจะใกล้เอาไป
อืม
พอเขาตาเราไปกินข้าวผัดไข่แหละ
อ่า อ่า
ข้าวมันไก่ก่อนเอาง่ายๆง่ายๆ
เอาง่ายๆนี่เลย
เออ
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นใกล้ๆกับมันแอฟริกาแอฟริกาก็เรามีข้าวแบบนี้แหละแบบ
อ่า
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 ประมาณแบบเนี้ยที่แบบกินได้อะ
อ่ะผมนึกออกเป็นข้าวผัดเม็ด
เรากิน
อืม
ถั่ว
มาประมาณน่าจะประมาณห้าหกเดือนอะกินทุกวันอะเช้าเย็นเช้าเย็น
แดก
มันเอา
เพราะว่า
แม่งจนคอเลสเตอรอลสูง
แรงไหนไปเตะบอลวะ มันเอาแรงไหนไปเตะบอลวะ
เออ ไอ้หาย
<laughs> เพราะว่าเราเราคิดอยู่ตั้งแต่แรกว่าเออ เลขอื่นๆก็เรากินไม่ได้อยู่ดีอะ
อ่
อ่า
เออเราต้องกินอันนี้ไปก่อนก่อนจะจะชินก่อน
า แล้วทุก
ต้องต้อง
จะปรับ
ทุกวันนี้
ต้องบอก
ตัว
ทุกวันนี้ส้มตำกินได้ไหม
เขากินได้ตอนนี้กินได้หมดอ่ะ
อ่า
เอ้
ได้
เออกิน
ย
ต้องต้องบอกว่าต้องว่าดาโยเนี่ยคือเป็นอ่าเขาศาสนาอิสลาม
ได้หมด ใช่มุสลิม
อ๋อ
เขาก็จะเลือกกินที่ที่ที่เป็นแบบ
เออใช่ ใช่ใช่ที่แบบที่แบบเกี่ยวกับมุสลิมอ่ะอ่า
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
อ๋อยัง
ก็เลยกินไข่อย่างเดียวกินมันเป็นทั้งอาทิตย์
ใช่ใช่ที่เป็นแบบอาหลานอะเออเขาเรียกว่าอาหลานที่เป็นอาหลาน
อ๋อ ฮาลาล
ฮาลานฮาลานไก่
อะเออเออไก่
อ๋อ
ที่ต้องฮาลาลพวกนี้
ที่เป็นเป็นอาหลานด้วย
แล้วทำไมไม่กล้ากินอย่างอื่นอ่ะมาไทยอ่ะหรือว่ายังยังกลัวว่าเออจะไปกลัวกินหมูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตอนแรกใช่เราเราไม่เราเข้ามาเราคิดว่าแบบเรากินไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราเห็นคนไทยกินด้วย
อ่า
กินหมูเป็นหลักด้วยอ่ะหมูเป็นหลักเลย
ข้างๆเราอะไรที่แบบ ซุปเป็นอะไรนู่นนี่เนี่ยแบบเรารู้สึกว่าเออเรากินไม่ได้
อ่า
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เราแบบ
อ
อืม
เรากินืไม่ได้
ม
อืม
แบบ ยิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เราเริ่มรู้สึกว่าเออชิมชิมดูชิมดูเราก็สุดท้าย
อ่า
มันต้องมีเพื่อนแกล้งบ้างแหละไอ้นี่เอามาให้กินเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ย
ก็เรา เขาเขาต้องมีแหละบางคนแบบจะ ดึงเอ่อหมูมาให้เออมึง
อ่า
อ่า
กินเป็นไข่เป็นนู่นนี่ไอ้เหี้ยเขา
อ่า
กูแดกไม่ได้เออกูแดกไม่ได้
เราโชคดี <laughs> เราโชคดีก็กินไม่ได้ใช่ใช่รู้
กูรู้กูรู้ทันกูรู้ทันเออ
เออ
อยู่
ต้องต้องบอกว่าดานโนเข่งไหม
ก็ก็เก่งนะเพราะว่าเราเป็นมุสลิมบัดบางคนแบบ เก่งกว่าเราอีกอะ
อ่า
เออ
เออบางคนแบบเราหนักกว่าเราอีกอะ
อ่าอ
อืม
ใช่ใช่หนักกว่า
ืม
ทีนี้
เราอีก
ปรับตัวได้แล้ว ทีนี้มีเพื่อนอังกาซูคอยปรับตัวมันต้องมีคนไทยคนไทยคนแรกนะนักเตะที่แบบมาคุยกับดานโย่เฮ้ยกูจะเป็นเพื่อนยูจะเป็น
ใช่
your friend อะไรเงี้ยใครอ่ะ
เออ
ไม่ก็ตัวแรกๆตอนที่เราอยู่ที่หนึ่งอ่ะแบบเราเข้ามาแล้วก็คนนั้นน่ะมีนักบอลคนไทยอยู่ด้วย
ครับ
อ่า
เขารับเรามันมันมันครอบครัวด้วยมัน family
อ่า
เขาทำให้
อ่า
อ่า
เราสบายใจด้วยอยู่กับเขาได้เขามาเล่นกับ
ก็เล่นกันทุก
อ่า
เราใช่เขามาเล่นกับกับเราได้เขามาแบบ
วัน
ทำให้เรารู้สึกดีบ้างอ่ะก็
อ่า
อ่า
ก็ก็ก็เราเราขอบคุณเขาด้วย
อืม
บัดตอนนั้นอ่ะไม่มีนักบอลที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็เป็นนักบอลที่แบบ
อืม
ปกติก็คือเหมือนแบบเป็นเพื่อนในระดับทีสองก็ยังไม่ได้ดังไม่ได้ทีมชาติ
ธรรมดาปกติ ใช่ใช่แบบไม่ได้ทีมชาติไม่ได้อะไรก็แบบอยู่ด้วยกัน
ใครอาทิอาทิตอนนั้นอะมีใครต้องมีหลายคนอ่ะเพราะว่าอย่างเมืองทองเนี่ยอย่างพวกตองอะไรก็ขึ้นมากับกับทีม
ใช่ตรงขึ้นมาตอนที่เราขึ้นมาที่หนึ่งอ่ะเพราะว่าผมขึ้นมาที่หนึ่งตรงมาเราก็แบบมุ้ยอยู่ด้วยแบบตอนนั้นนะเขา
เออ
อ่า
ครับ
ไม่ได้เล่นมากอะเออเขาไม่ได้เล่นแบบบ่อยอะเราก็มาเล่นด้วยกัน
อืม
อืม
แบบอืม
อ่านะครับเมื่อกี้อัปเดตชีวิตดักโนไปเยอะแล้วมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าหลายคนน่ะชอบพูดถึงกันเยอะในสมัยหนึ่งโดยเฉพาะสมัยดักโนเล่นไปสมัยแรกๆที่มีนักเตะต่างชาติไงเข้ามาเล่น
อ่า อ่า
เคยไหมมีใครมาทาบทามดานโยไหม ให้มาเล่นทีมชาติไทยยุคนั้นเขามีกระแสไงว่าอยากให้แบบนักเตะต่างชาติที่เล่นในไทยดีๆเนี่ยไปเล่นทีมชาติไทย
อ่า
เขาก็มีนะมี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 แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาออกมาแบบ
กูขยับธรรมดาธรรมชาติแล้วอ่ะนั่งนี้เลยอ่ะในไหนรายการเรารีแลกซ์อยู่แล้วอ่ะ
เออ เออไอ้เหี้ย relax แล้ว
อ่ะ
<laughs> ไม่มีช่วงหนึ่งที่แบบเอ่อออกข่าวแบบเรื่องอันนี้เยอะเอ
อ่า
อ่า
อแล้วก็สโมสรแบบพยายาม พยายามด้วยเพราะว่าสโมสรเป็นสโมสรที่แบบอยากช่วยทีมชาติด้วย
อ่า
อ๋อรักคนไทยรักทีมชาติไทยนะโดยเฉพาะพ
ให้ดีขึ้นนะเออเออรักทีมชาติไทยด้วย
ี่วิใช่ไหม
ใช่ใช่พีวีพวกปีเป้อะไรนี่แหละ
อืมเป้อารักษ์
ไป
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
ก็นั่นแหละก็เลยถามดานโยเฮ้ยมันมีจริงไหมเพราะว่า
มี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 
พอพักหลังก็เริ่มมีกระแสหนึ่งพออีกยุคหนึ่งที่หล่อต่อจากดานโยเป็นพวกเฮเบอร์ตี้
อืมอืม
เป็นเดียโกคุนย่าพวกเนี้ย
ใช่อ่าใช่ใช่ประมาณ
ซึ่งมีจริงนะ
ก็มีมีของผมมีมีมีเป็นข่าวดังเราก็แบบไอ้รู้สึกดีด้วยนะเราก็รู้สึกว่า
เออ
ครั้งแรกที่ผมเข้ามาประเทศไทยไม่มีใครรู้จักเรา
ครับ เออ
เราก็เราอยู่มาหลายปี
อ่า
เออ
อ่า
เราก็มีคนมารู้จักเราตั้งแต่สโมสร
เออ
เราก็ตอนนี้อยากคนอยากให้เราติดทีมชาติอีก
อื
ไอ้หมายความว่า
เออ
ม
เราเราแบบเราเรามาจากไกลจริงๆเราก็เรารู้สึกว่าเป็นประเทศที่แบบ
อืม
ทำให้เรามีชื่อเสียงด้วย
เดี๋ยว
ถ้าเราได้มีโอกาสแบบไปเล่นในทีมชาติก็
อืม
ครับ
เราจะทำเต็มที่เราก็ตรงนั้นอะจริงๆรู้สึกดีอะรู้สึกดีเราก็อยากให้เป็นเรื่องที่อยากให้เป็นเป็นเรื่องจริงอ่ะเอออยากให้เป็นเรื่องจริงอ่ะ
เป็นเรื่องจริงอ่า
อืม
บัดสุดท้ายก็ก็ก็ไม่ได้เป็นบัดไอ้แค่แค่
มัน มันเงื่อนไขนะ
แค่แค่เห็นคนพูดถึงเราก็บางคนพยายามให้เป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับ
อ่า
ก็ไอ้รู้สึกดีแล้ว
อืมมันอาจอาจจะเป็นเงื่อนไขด้วยไงเพราะว่า
ไอ้รู้สึกดีมาก ใช่
อย่างพวกลูกครึ่งมันก็จะมีแบบเสี้ยวไทยแ
ใช่ใช่ใช่
เสื้อไทย
ต่ดานโยแบบว่าไม่ได้แบบมีมีความเป็นคนไทยแต่ถามว่าอยากเล่นไหมตัวตัวบอกนะอยากเล่นนะ
ไม่ได้ไม่ใช่ใช่ไม่ได้เป็น ก็อยากอยากโอ้โหอยากอยากแบบ
อยากเล่นลองมีเมียไทยดิ
อยากเที่ยวหรอ
ว่าตอนเมื่อกี้คุยเรื่องเมียลงมีกี่คนวะ
เอ้ยนี่ไง แม่
ไอ้นี่วกเข้ามาพอดีไง
ไอ้นี่มั่วมากอะ
อ่า
กูเนี่ยไร้สาระกูบอกเลยกูกู
มึงไม่ต้องบอกทุกคนรู้
แต่แต่กูแต่กูรู้เลยกูบอกเลยถึงต่อให้มีเมียไทยมันก็ไม่ได้สัญชาติไทยนะ
กูรู้
เออไม่ได้อยู่ด
ถ้ามันีได้นะดานโยมีไปแล้วเชื่อกูไม่ได้มีลูกหรอกด้วยเนี่ย
อ๋อ
ไอตอน
เอางี้ว่ะถามถามต่อว่าเรื่องอะไรว่า พลิกยังไงพลิกผันมาจนจะมาเป็น ผู้ช่วยโค้ชอ่ะ
เออเพราะตอนแรกคุณหายไปจากระบบแล้วไงดานโยหายไปแล้วคือเลิกเล่นทุกคนรู้ว่าดานโยเลิกเล่น
เออ
อืมอืม
แต่ไม่มีใครรู้ว่าดานโยไปเรียนโค้ชตอนไหนมาตอนไหนเริ่มมาเป็นโค้ชใครไปทาบทาม
ไม่ตอนที่อยู่เล่นก็กลับไปที่บ้าน
อ่า
กลับไปแอฟริกาไปไปอยู่นู่นนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตนู่นมานานแล้วไง เราก็แบบเรารู้สึกว่า ตั้งแต่เราเล่นบอลอ่ะเราได้ประสบการณ์แบบมาเยอะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ได้มาสอนเด็กอ่ะเราจะเก็บเอาไปทำอะไร
อืม
ไม่มีประโยชน์อ่ะถ้าวันหนึ่งเราตายก็ตายไปแล้ว
อ่า อ่า
อืม
ตายไปกับความความที่เราเรียนรู้มา
ไม่
อ่าแบบ
รู้แม่งคนเดียวว่างั้นเถอะ
ก็ต้องให้ ใช่ใช่ก็ก็ก็ไม่ไม่ ไอ้รู้สึกว่าก็ไม่ใช่เราก็เป็นประเทศไทยที่แบบทำให้ผมมีชื่อเสียงด้วย
อ่า
ครับ
เป็นประเทศไทยที่ทำให้คนรู้จักเรา
อ่า
อืม
อ่า
แล้วก็ผมคิดว่าเอ้าสิ่งที่เราได้จากจากฟุตบอลจากประเทศไทยด้วยทำไมไม่ช่วยนักบอลไทยให้แบบทำให้เขาดีดี
อ่า
อืม
ขึ้นเขาดีกว่าเดิม
อ
ครับก็
ประมาณนั้น
ืม
มันเป็นเพราะว่าดานโยเองก็จริงๆในรุ่นนั้นก็มีเด็กๆหลายคนที่ชอบดานโยนะ
อืมอืมใช่ใช่
อะอย่างผมเนี่ยทำข่าวเนี่ยผมก็ชอบเขาตอนเขาเล่นนะเพราะว่าเขาเล่นดี
ตอนนี้ไม่ชอบแล้วเพราะว่าไม่ได้เล่นใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ดูไง เอาวันหลังต้องชวนมาเตะบอลนะ
เริ่ม กูเริ่มเกลียดมึงแล้วเนี่ยตอนนี้กูเริ่มเกลียดมึงแล้ว เออ
ไอตอนนี้ก็ชอบตอนนี้ก็ชอบติดตามผลงานตลอดไงเพราะ
เออ
อ่าใช่
ว่า ดานโยที่บอกว่าโอเคไปออกรายการนู่นนี่นั่นคุณก็สร้างสีสันไง
อืม
แต่ตอนเป็นโค้ชแม่งนิ่งชิบหาย
ใช่ใช่ก็ต้องก็ต้องเป็นแบบเนี้ยก็ต้องก็ต้อง
แอคอะ แอคแอค
เออ เออแอคมึง
<laughs> จริงเหรอแอนจริงเหรอ
อยู่กับรีซอร์มากกว่าแหละแล้วทั้งท้ายไอซอจะด่ากูแล้วเนี่ย
ใช่ไอ้สัส ยืน ไอ้เหี้ยนี่ยืนยืนถ้ายืนเดี๋ยวเลยกล้องไอ้ที่มึงไอ้สัตว์แอค
เออ ต้อง
ไอ้เหี้ยจะแอคไปไหนเหี้ย
กูไม่ได้เอ็ก
หน้ามึงเก่งไหมเนี่ยฮะมึงเก่งหน้าหมดแล้ว
เอ้าก็ก็ดูดูเกมไงมีสมาธิกับเกมเกมแบบมีบุกบุกบุกยิงไม่ได้ก็ต้องคิดไง
อ่า
เครียดไหม
เออต้องต้องเครียดนะ
พูดถึงงานโค้ชเนี่ยเครียดไหมปัจจุบันเพราะว่า มาทำกับมาริโออ่ะมาริโอเคยเจอกันอยู่แล้ว ทีนี้เป้าหมายของทีมมาถึงตัวเราส่งมาเนี่ยก็จะส่งไปถึงนักฟุตบอลเครียดไหม
ก็เครียดนะก็ เป็นเป็นตอนแรกเราเป็นนักบอลแค่ไปถึงสนามซ้อมเราก็กลับบ้าน
ได้ ฟัง ครับ
อืม
มาตอนนี้ต้องเปลี่ยนหมด
อ่า
ไปซ้อมบอลต้องไปเก็บตัวแล้วก็ เออวันนี้เราเก่ง เราชนะไม่ชนะก็แบบต้องกลับมาคิดเร็วๆหน่อยแล้วก็ดูแมตช์หน้าจะเป็นยังไงแบบ
อืม
ก็ก็เครียดนะ
คือคืออยู่ต้องวาง period หรือ plan นี่มันยาวกว่าตอนเป็นนักฟุตบอล
ใช่ใช่ให้ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าแบบอยู่รู้สึกว่ามัน มันนิงอะ กับมันต่อไปก็ต่างกันอยู่แล้วแหละมันนิงเล่นดีมันนิงไม่เล่นไม่ดีอะทุกครั้งเวลาเล่นไม่ดีก็พยายาม
ครับ อืม
มาแก้ไขอะพยายามให้แบบดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
อืม อ่า
ก็ทุกครั้งอะต้องคิดทุกครั้งต้องหาช่องที่แบบที่ต้องแบบแก้ไขตลอดเวลาก็ก็ก็เครียดนะ
อืม มาพูดถึงเรื่องเดี๋ยวจะยืดยาว
เออ
พูดถึงดานโยเนี่ยเล่นมาอายุเมืองไทยนี่นับนับนี่ตั้งเกินสิบปีแล้ว
อืมอืม
ดานโยเคยคิดไหมว่านักเตะไทยคนไหนที่ดานโยคิดว่าไอเนี่ยแม่งโคตรเก่งในยุคที่ดานโยเล่นหรือปัจจุบันก็ได้ สักคนเลือกมาให้ได้ไหมเพราะเราอยากรู้ไงในมุมมองนักเตะต่างชาติ
อืม ใต้ เออเออใต้ต้องเรียกคนหนึ่งอ่ะก็ต้องเป็นมุ้ยธีรศิลป์
อ่าแล้ว
ทำไม
อ่าโอ้โหไอ้นี่ เป็นผู้เล่นที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแปดปีบัดไม่เคยเห็นนักบอลที่แบบเก่งมากมากกว่าเขาไม่มี
คือแม่งโคตรเก่งเลยฮะ
เก่งเก่งเก่งแบบ เก่งแบบ เพราะว่าคนข้างนอกอ่ะแค่เห็นแค่ดูแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มี
อ่า
อ่าแต่คุณซ้อมทุกวันเนี่ย
เก่ง วันเราซ้อมทุกวันอ่ะเราก็เราเราเห็นแบบเขาพัฒนาแค่ไหนเขาแบบ
นั่นโย อ่าเพราะ
แบบเป็นพรูฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไหน
ดานโยเพิ่งเล่าว่าดานโยเห็นเนี่ยแต่มุ้ยอะขึ้นมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญใหม่ๆ
ใช่ใช่มาแบบไปเรื่อยๆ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 แบบเนี้ยแล้วก็ตอนนี้แบบเป็นผู้เล่นที่แบบ
อ่า เบอร์หนึ่ง
ที่แบบระดับหนึ่งเลยของผมอะ
เก่งกว่ารีซอร์ไหม
มาก มีทรงโง่ชอบเตะเลยเฮีย
สรุปคือธีรศิลป์แล้วล่าสุดที่ไป
อ่าธีรศิลป์
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ มาธีรศิลป์นี่ยิงกระจุยกระจายเลย
อืมอืม
แล้วยิงเนี่ยลูกนี่โคตรคมกลับมาปีนี้โคตรคม
โอ้ เขาเป็นเป็นเป็นผู้เล่นที่แบบสำที่แบบเก่งเก่งมากเก่งมากที่แบบ
อืม
ไอดูเขาแบบ ไอไม่รู้เวลาเขาไปต่างประเทศทำไมเขาแบบ
มันอาจจะ
อยู่ไม่ได้อ่ะเออเออเออ
มันติดอะไรบางอย่างนะ
แบบเป็นผู้เล่นที่ ที่ที่เก่งที่เก่งที่สุด
อืม แล้ว พอนักเตะไทยอะไปแล้วแล้วนักเตะต่างชาติอะ
ต่างชาติ
ก็ดันดันโย่ดิ
โธ่ ไอ้รวย
อ่าให้ให้แซวให้ให้พูดก่อนให้พูดก่อนไม่ไม่น่าไป
อ่ะให้พูดก่อน
ไม่ถ้าถ้าถ้าดูต่างชาติ
แซว
ไอจะเรียกมาริโอ ไม่ใช่เพราะว่าเราทำงานด้วยกันนะ
แต่ยูเห็นมาก่อน
เพราะเราเคยเป็นเราเคยเล่นบอลด้วยกัน
อ่า
อ่า
แต่ไม่เคยเห็นนักบอลที่แบบ
เทปเวอร์นะ
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยนะ ไม่เคยเห็นนักบอลที่ใจบอลแบบ
killer pass อ่ะ
ที่แบบใจบอลแบบดีดีดีเข้ามาริโอ
อ่า
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเราทำงานด้วยกันนะอันนี้ไม่เกี่ยว
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราเพราะว่าใช่มีช่วงหนึ่งอะเขากับหมุยอะไม่รู้เป็นปีไหนอะ
นะเฉพาะตอนเล่น
มันรู้จักกันรู้
อืม
รู้ใจรู้เหลี่ยมอ่า
เรื่องรู้ใจรู้หมดอะเราก็อยู่เห็นมาริโอจ่ายบอลมันอยู่รู้สึกว่ามีคนโยนบอลให้อะ
น้ำหนักอะ
อ่า
แบบนั้นอะ
เวทมันดีมาก
พอดีพอดีแบบเราก็ไม่ใช่แค่ เป็นตลอดอะ
อ่าทุกครั้ง
ทุกวันนี้ก็ยังดีทุกวันนี้เคยเห็น
เป็นใช่ ใช่ใช่อันนี้เล่นอยู่ก็ยังดีอยู่
เคยไปเตะด้วยเนี่ยโอ้มาริโอสุดยอด
บัด จริงๆไอ้ไม่เคยเห็นผู้เล่นที่แบบ ใจบอลดีแบบเนี้ย
อ
อยู่ในประ
อืม
ืม
เทศไทยนะไม่เคยเห็นนะไอ้คิดว่าของผมเป็นเป็นมาริโอ
เป็นมาริโอ
อืมเป็นมาริโอ
สรุปได้มาสองคนนะ
อืม
อืม
มุ้ยกับมาริโอ
เออนะ
อ่าก็ไม่ได้ว่าเพราะเป็นผู้เล่นเมืองทองด้วยกันนะแต่อันนี้
อืมอืมเพราะว่าแบบ
ดานโยอ่ะเคยเจอมาหลายทีม
เคยเจอมาเออเออเจอเจอหลายทีมแล้วก็มันที่บอกซ้อมบอลด้วยกันนะแล้วก็อยู่เห็นอ่ะ
เออเห็นทุกวัน
มันมันบางคนที่เคยเล่นกับเมสซี่อ่ะ
เออ
อืม
เวลาเขาพูดถึงเมสซี่อ่ะอยู่รู้ว่าเออเขาพูดถึงอะไรอ่ะอยู่รู้เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันทุก
เออ อ่า
ทุกวัน
วันเขาเห็นแบบ เขาทำอะไรอ่ะบ้างอะเออเออไอ้พูดมง
พัฒนาการ อ่า โอ
อ่าโอเค
้
ได้ละเว้นสองนักเตะดวงใจดานโยนึกว่าจะบอกว่าเป็นตัวเอง
ได้สองนักเตะ เออคงไม่หรอก
<laughs> ไม่ก็ต้องก็ต้องปล่อยให้คนอื่นบ้าง
อ่า
คนเหี้ยอะไรเล่นบอลนิดๆแล้วอ๋อเจ็บเข่าอ๋อเจ็บเข่า
เจ็บเขาตอนไหนวะ
มึงอะเจ็บเข่าผ่าเข่าไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูทำให้มึงเป็นช้างมึงจะพูดอีกไอ้เหี้ย มึงตาตำรวจตบฉันไอ้เหี้ยกูคืนมาใต้ลิงอีกอะมึงอยู่จะพูดอะไรวะ
กูก็อยู่กับมึง
โอ้โห
กูก็อยู่กับมึง
แม่
ไอ้เหี้ย
มึงต้องรู้สึกดีนะไอ้เหี้ย
อืม
แม่
มึงอะตอนนี้รู้สึกรู้สึกดีไอสัตว์ที่มึงมีกูเป็นเพื่อน
อ่ะ ว่าแล้วก็ถามนิดนึงพูดถึงอาการบาดเจ็บดันโยเคยบาดเจ็บจนแบบว่าเคยท้อไหมตอนนั้นเนี่ยบอลไทยเพราะดันโยเจ็บไปนานเหมือนกันนะ
อืมอืมก็นานนะ
ถามทั้งนิดนึง เป็นไงบ้างอาการตอนนั้นเป็นไง
ไม่ตอนนั้นอะออกตาตำรวจอะออกจากตำรวจไปอยู่
ครับ
อ่า
ขอนแก่นเขาซื้อตัวไปเราก็แบบ
เออ
ไปซ้อมซ้อมแล้วก็วันหนึ่งเราซ้อมอยู่แบบแค่แค่แค่จับบอลแล้วก็
ลั่นลั่น
ใช่ขาแบบ แบบบีบอะเออ
บิดบิด
โอ้ตัวแรกไอ้คิดว่าเออไม่น่าหนักหรอกเออเราก็ออกไปก็ไปเช็คเขาบอกว่าไอ้ต้องป่าอะไรก็ เขาบอกว่าป่าประมาณสองเดือนอะให้กลับมาเล่น
อ่า
ผมว่าถ้าสองเดือนก็โอเค
ปรากฏว่า
เออเหี้ยกูป่าเสร็จแม
รอแม่งเป็น่ปีเลย
มาก็นี่เป็นปีเลยไม่ป่าเสร็จก็แบบกลับมาแบบซ้อม
เออ
แล้วก็เจ็บอีก
อ่า
เออ
แล้วก็ไปรักษาอีกกลับมาแบบซ้อมได้ เตะได้แบบ
เออ
เจ็บอีกอะเออเราก็เออเริ่มรู้สึกแบบเออ
เจ็บอีกเออ
เริ่มรู้สึกรำคาญละอ่า
เลิกแม่งเลย
จริงๆ
เออ
จริงๆอ่ะมึงใช้เข่าท่าเข่าเยอะไปไง มึงใช้ท่าเข่าเยอะไป
มึงพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เออ มึงเข้าใจกูใช่ไหมมึงใช้ท่าเข่าเยอะไปอ่ะตั้งไหนก็บ่รู้เดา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 
อืม
คนมั่วใช่ไหม
ช่วงนี้นะครับมาเยี่ยมบ้านเขาจะไม่มีของมาฝากก็ไม่ได้นะฮะช่องของเราก็เลยต้องขอผู้สนับสนุนเรานะครับอย่าง
ใช่แล้ว
เอ็กซ์ เค Water วันนี้เอาน้ำมามอบให้กับดานโยเซียกาเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณมาก
สิบแพ็คครับอย่างละสิบแพ็คมอบให้
อืมขอบคุณมาก
อ่า ต้องขอขอบคุณนะ เอ เค Water ด้วยนะครับดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
โอเค กูต้อง อืมขอบคุณมากกูขอบคุณมึงด้วย
อ่า
เออเออ
<laughs> โอเค
อ่ะ
ขอบคุณมาก
อย่างนั้นเรา
ไปดูบ้านเลยเดี๋ยว
ไปเดินดูบ้านดีกว่า
ครับผม อ่ะเมื่อกี้นั่งคุยกันเยอะแล้วนี่แอบมาดูแบบว่าวิวบ้าง
วิววิวใช่ใช่
วิวห้องดานโยนี่เห็นทั้งสนามเมืองทองนะ
ใช่
ครับผม
เห็นสนามซ้อมแสดงว่ารักสโมสร
อ่า
ใช่ใช่รักมากด้วยก็ต้องติดใกล้สนามด้วยออกไปห้า
โคตรๆบอกเลย
อืม
นาทีก็ถึงแล้ว
โอ
ไม่ใช่หรอกก้ลัวไปไม่ทันกูดูแล้ว
ย ไอ้ที่หายไม่หายหรอก
กูดูแล้ว
เฮ้ยแต่วิววิวดีวิวดีวิวดี
อ่ะ วิวดี
ดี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 
นะคุณผู้ชมแต่วันนี้แน่นอนบุกบ้านดันโยเราจะไม่เห็นของที่เขาแบบแหมสิ่งที่บอกว่าเขาเก่งอะไรไม่ได้นะ ดันโยพาไปดูหน่อยเก็บอะไรไว้ในบ้านบ้าง
ได้ครับ
มึงเก็บอะไรบ้างเนี่ย
มึงมึงมาดูดิ
เอางี้มึงเก็บกางเกงในมีกางเกงในผู้หญิงไหม
เอ้ย
ไม่มีโอ้โห
เอ้ยกูสะดุดตานี้เลยอันขวาเนี่ย
เอออันนี้ก่อนเอออันนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้ซาดิโอมานี่
ไม่ใช่
เหมือนด้วยเหมือน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์แล้วเหมือนด้วย
อ๋อดันโยดันโย
ไม่ใช่เออเป็นเราเนี่ยไม่ใช่
เออ
นี่นี่ใครด็อกว่า
ดรอกบาดรอกบา
เรียกว่าเป็น the best ของ Ivory Coast เลยไหม
ใช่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 อันนี้กับยายาทูเร่โค
โอ้ยใช่ใช่
อืม
โค the best
เออ
อืมอันนี้ไข่วะเนี่ย
ใช่ใช่ เอออะไรนะเอเอเอเลน่าที่
นี่ไงแบ็คแบ็คแบ็คขวาลิเวอร์พูลไง
ไม่ว่าพ่อมึงมั่ว
โอ้มึงก็มั่วอีกแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้ว
มั่วแล้ว
อ่ะอันนี้รูปลูกตอนเกิด
เออใช่นี่เป็นลูกตอนเกิดเกิด
อันนี้อะไรเนี่ย
ที่นี่เกิดประเทศไทย
เออประเทศไทย
ปีนี้ อ่าอ่า
นะนี่อันนี้กูชอบมากเลย
เออ
เขาบอกคนไทยต้องใส่แพนมึงไอวอรี่โค้ชใส่แพนนะ
ไอ้เหี้ยเออมึงใส่ทำไมถึงใส่แผ่นเออ
เขาใส่ดิเขาใส่ตอนนั้นน่ะเขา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 ได้เป็นสปอนเซอร์เราด้วยแล้วก็ได้ตังค์ก็
แค่ไงแอคเลย
อ๋อ
แล้วก็ก็ใส่ใส่ดีด้วยใส่ดีด้วยเพราะว่าเขาต้องเรียกแบบไซส์แบบจัดดีๆให้เราใช่ไหมแล้วก็ก็ดี
ดีไหมดีไหมคนไทย อ่าไง อ่าอันนี้ก็ดูมุมนี้มุมเบาๆเขา
เออ
ใช่
แต่อีกมุมนึงผมสนใจดันโยพาไปดูหน่อยครับผมเห็นเต็มเลยตรงเนี้ย นี่ไล่เรียงนะคุณผู้ชมดูแฟนบอลชาวไทยดูนี่เหรียญที่ดันโยสะสม
อ่ะ
ไม่เคยเอากลับบ้านเลยนะครับ
<laughs> อยู่นี่ตลอด
อยู่นี่ตลอด
<laughs> อันนี้เป็นของไทยลีกอะ
อ่าไทยลีกสมัยโอ้โหสปอนเซอร์ทีพีแอลอ่ะ
โหสองพันสิบสองอ่ะเออ
สองพันสิบสองอ่ะที่ที่อยู่ตรงนี้ดันโยดันโยคิดว่าเหรียญไหนที่แบบโอ้ภูมิใจที่สุดเลยสำหรับเราในในเหรียญพวกนี้เนี่ย
ก็จริงๆอ่ะก็มีมีทุกอันมีค่าค่านะทุกอันอ่ะแบบดูแบบ
หรือว่าทุกอัน
สำคัญมาก
ครับ
บัดไดชอบ ไอชอบสิเนี่ยเพราะว่าเป็น เป็นพิเศษอ่ะเป็นปีที่เราเราเราเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ไอเป็นนักบอล
แชมป์
ต่างชาติที่แบบ เยี่ยมที่ที่ปีหนึ่งอ่ะเออ
เหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยไหมที่เมืองทองก็ได้แชมป์ไหมสองพันสิบสอง
ไม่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 ใช่อันนี้เป็นสองพันสิบสองสองพัน
อ่าสองพันสิบสอง
พันยี่สิบอันนี้ครั้งที่สอง ใช่ใช่
อืม
ครั้งที่สามไม่รู้ วางที่ไหนวะโคโค่อันนี้แหละที่ได้จะจะ
อ้าวหาไม่เจอ เออเดี๋ยวเขาก็เรียงเรียงบ้านสวยนะผมก็
เออ
นึกว่าบ้านเขาจะรกกว่านี้นะ
ไม่บ้านมันรกแหละตอนแรกหมอบอกว่าจะมา
ไม่โลกหรอกมึงอะเป็นบ้านกูเออกูดูแลดูดี
เออ ราง
แล้วมึงไป
ดีดีอยู่
วงราง รางวงรางวัลเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่นี่เป็น
เออ
แต่
นักบอลเยี่ยม
ของ
นักบอลยอด
ปีหนึ่ง
ฟุตบอล
ยอด
เยี่ยม
สยามฟุตบอลสยามฟุตบอลสยาม
เยี่ยมเออยอดเยี่ยมเออยอดเยี่ยม
เออนักบอลเยี่ยม
อ่านะฮะ
แล้วก็อันนี้ด้วยก็เป็น
อันนี้กูว่าหลุดดูดูแล้ว
ใช่หลุดละหลุดละเออหลุดละ
กูว่าหลุด
เออ แล้วเนี่ยตอนตอนตอนนี้
อ่ะ
ตอนนี้เป็นเชลซีเอมันยูไง
สิงห์
เล่นกับเล่นกับแมนยูเชลซีเนี่ย
ที่เจอมันยูเชลซี
นัดที่เฮียซอมพูดว่า แมนยูไหมใช่ไหม
ยิงยิงซ้ายยิงซ้าย
<laughs>
เอ้ยวันนั้นรู้สึกสัมภาษณ์ดานโยผมเคยเจอเขารู้สึกแต่วันเชลซีไม่ได้เล่นมั้งหรือไงเนี่ย
อืมไม่ได้เล่นใช่ใช่ไม่ได้เล่นไปดูเออใช่
อ่าเจอข้างสนาม ตอนนั้นโคตรเท่เลยตอนนี้ก็เท่นะเอาก็เท่อยู่เท่อยู่อ่ะแต่ว่าอันนี้
ตอนนี้ล่ะ
ทุกคนต้องมีแบบว่าพระของบ้าน
อืมอืม
ใช่
มุมนี้นี่คือคนที่ดานโยรักที่สุด
ใช่ใช่ที่สุด
ใช่ไหมคือคุณแม่
ที่สุดที่สุดที่สุดเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ ทำให้เรามีมีโอกาสมามามีชื่อเสียงออกมาเป็นนักบอลที่ที่มืออาชีพบัดตอนที่เราเริ่มมีมีชีวิตดีๆอะเขา
อืม
เออ
เสียไป
อ่ะแล้วมึงเดินตัดหน้ากล้องมึงไม่เดินอ้อมอย่างงี้วะ
อ๋อ กูก็จะเดินอ้อมแล้วกูตัดหน้าแม่งดีกว่า
อืม
เอาต่อต่อต่อไอ้เหี้ยกูก็ฟังมึง
ไม่รู้กาละเทศะเลยเนี่ย
ไม่เขาเสียไปตรงที่เราเริ่มเริ่มแบบมีมีชีวิตดีๆเออทำให้เราแบบเราไม่มีเวลาที่แบบเลี้ยงเขาไปดูแลเขาอ่ะอันนี้เป็นความเสียใจของเรา
ครับผม ไปดูแลไปดูแล
ถามว่าตอนนั้นอะที่มาไทยอะ
อืม
แม่สนับสนุนไหม
ไม่ก็ตอนนั้นเสียเสียไปละ
เอาเสียไปแล้วใช่ไหม
เสียไปละ
อืม
อ๋อ
บัดเขาเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างให้เราอะ
คือ support อยู่ตั้งแต่เล่นบอล
แบบ support ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาดูแลเราแบบเต็มที่
แล้วอยู่กับใคร พอแม่เสียอยู่กับใคร
ก็ ก็แม่เสียก็อยู่กับพี่ มีพี่คนหนึ่งเคยเป็นนักบอลก่อนพี่คนโตคนโต
อ๋
อืม
เขาไปแม่เสียไปก็เขาเป็นคนดูแลเราก็ก็ก็ยากนะเพราะว่าเรามาจาก
อ
ที่ family แบบโจรอะที่ไม่มีตังอะไรแบบเนี้ยเขาต้องสู้ทุกเรื่องนี่แหละเออเราก็วันหนึ่งกลับมาดีเราก็แบบ
จริงเหรอ อืม เหี้ยเราก็ไม่ใช่
แสดง
ดูแลเขาได้
โจรหรอกทุกวันนี้
แสดงว่าวันนี้รวย
เราก็ไม่ใช่โจร
ทุกวันนี้รวยแล้ว
รวยแล้ว
ก็รวย
มึงก็ไปหยิบของเขามึงเก็บ
ก็ก็
เอ้ไอ้นี่นี่
เดี๋ยวมึงโตไปมึงไม่เข้าบ้านกูนะมึงอะ
ไอ้บ้านก็
กูรู้มึงเข้าบ้านกูมึงก็หยิบ มึงก็หยิบ
อ่า
อ่ะ
ก็วันนี้ ได้พูดคุยกับดานโยหลากหลายประเด็นอยู่กันบ้านดานโยนี้สนุกมาก
ใช่
ขอบคุณมาก
อ่ะ
แต่ว่าอย่าลืมติดตามนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาดานโยเนี่ยไปทำคอนเทนต์อะไรที่มันมากกว่านี้
ได้ได้
อ่า
เร็วๆนี้เร็วๆนี้แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าว่างป่ะนะ
ใช่ครับ มึงจะชี้กู
อันนี้ไม่เอานะอัน
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
นี้ไม่ต้องมานะ
มึงก็พูดไปไอ้เหี้ยมึงก็พูดไป
เออมึงไม่ต้องมา
อ่ะก็
เออ
วันนี้ไม่ต้องพูดมากลากันไปเลยแล้วกันยังไงเดี๋ยวให้ดันโยไปทำงานก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่า
ได้กดแชร์ด้วยแล้วก็เดี๋ยว
แล้วก็
ต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งแหละเออ
อ่ามึงไม่ต้องเจอกันอีกมึงเจอกันบ่อยๆมึงบอกเขาว่าเจอกันบ่อยๆเออ
เออเดี๋ยวมาเจอกันบ่อยๆอ่ะเอออยู่ที่มึงด้วยนะไอ้เหี้ย
เออ อ่า
เออ
พี่บิ๊กดูอยู่นะไอ้เหี้ยด่ากูไอ้เหี้ย
อ่ะ นี่ก็ชงจังเลยนะฮะยังไงก็ฝากช่อง
อ่ะ
Up to Go Channel ของเราด้วยนะฮะ
ครับผม
Up to Go ชื่อตรงๆแล้วแต่กูจะทำอะไรก็ได้
อะไร
ใช่
อ่าซึ่ง
นะเรียกว่าอะไร
up
Up to Go
Up to go
to go ใช่
อ่า
อ๋อ
เออมึงจะอ๋อทำไมล่ะมึงอ๋อมึงเออมึงเข้าใจดิ
เอ้ากูเข้าใจไง
เดี๋ยวมันจะมีช่วงใหม่ Up to Go with Danyo
อ่า
Up to go with Daniel see you next time
เออว่ากูไปเถอะฮะเอาละฮะลาไปเลย
โอเค
สวัสดีครับสวัสดี
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มากน้องขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากครับพี่
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคไปเราก็กลับดีกว่าหมดแล้วไปเถอะ
ไป
เออ
ไม่อยู่มากแม่งแล้วพา
เออดีแล้วกูอยากให้มึงกลับนานแล้ว
เออ